ไปต่อกันที่รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เข้าร่วมการประชุมเพื่อติดตามผลการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาและข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางยุพินบัวคอม รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เข้าร่วมการประชุมเพื่อติดตามผลการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาและข้อสั่งการของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องพุทธนวมินทร์อาคาร ห้า โรงเรียนพระนารายณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี นอกจากนี้นางยุพินบัวคอมรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ยังได้เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาระหว่างบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนซึ่งจัดขึ้นณห้องประชุมรามาวตารโรงเรียนพระนารายณ์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับเยาวชนไทย ภายหลังการประชุมและพิธีลงนามนางยุพินบัวคอมรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าวุ้งสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลพบุรีพร้อมให้กำลังใจผู้บริหารคณะครูเพื่อร่วมกันผลักดันการส่งเสริมการรู้หนังสือของประชาชนในชุมชนการป้องกันเด็กออกกลางคันการขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนรู้ปิดเทอมสร้างสรรค์กิจกรรมฉ่ำเวอร์โดยเปิดพื้นที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้สร้างสรรค์เพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในทุกช่วงวัย